เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ ซื้อขนมจีนมาเยอะเกิน กินไม่หมด พอเอาไปแช่ตู้เย็นปุ๊บ วันรุ่งขึ้น แข็งโป๊ก แทบจะเอาไปทุบหัวคนได้เลย จะทิ้งก็เสียดายสุดๆ วันนี้เรามีวิธีแก้ปัญหาสุดคลาสสิกนี้มาฝากกันครับ นี่แหละครับ สภาพที่เห็นแล้วท้อเลยใช่ไหมล่ะ จากเส้นขนมจีนนุ่มๆ กลายเป็นก้อนแข็งๆ ที่ดูเหมือนจะหมดหนทางแก้ไขแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะ คือปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะ มีคนไปตั้งกระทู้ถามกันจริงจังในพันทิปเลยด้วยซ้ำ เพราะวิธีอุ่นอาหารที่น่าจะง่ายที่สุดอย่างการเข้าไมโครเวฟเนี่ย กลับยิ่งทำให้มันแย่ลงไปอีก เส้นจะยิ่งแข็งแล้วก็เหนียวแบบกินไม่ได้เลย แต่ข่าวดีก็คือ เราไม่จำเป็นต้องโยนขนมจีนสุดที่รักของเราทิ้งถังขยะครับ เพราะมันมีเคล็ดลับคืนชีพที่ง่ายและเร็วแบบไม่น่าเชื่อซ่อนอยู่ เอาละครับ มาดูกันเลยดีกว่ากับเทคนิคสำคัญ ที่จะเปลี่ยนขนมจีนแข็งๆ ให้กลับมานุ่มน่ากินเหมือนเดิม และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ แค่เอาไปลวกในน้ำที่เดือดจัดๆแป๊บเดียวจริง ๆ หรือถ้าใครสะดวกจะเอาไปนึ่งในซึ้งสัก สามถึงห้า นาทีก็ได้ผลดีเหมือนกันเลย ความร้อนเนี่ยแหละครับ จะเข้าไปคลายเส้นที่เกาะกันอยู่ ให้กลับมานุ่ม เหนียว แล้วก็เด้งสู้ฟันเหมือนเพิ่งบีบออกมาจากโรงงานสดๆ ร้อนๆ เลยล่ะ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมแค่จุ่มน้ำร้อนไม่กี่วิ กลับได้ผลดีกว่าการเอาเข้าไมโครเวฟเป็นนาทีนาที มาดูเหตุผลทางวิทยาศาสตร์แบบเข้าใจง่ายๆกันครับ จุดสำคัญก็คือ ความร้อนโดยตรงจากน้ำเดือดหรือไอน้ำนี่แหละครับ มันเหมือนเข้าไปปลุกโมเลกุลแป้ง ที่นอนหดตัวจนแข็ง ให้คลายตัวออกมา แล้วกลับมาอุ้มน้ำอีกครั้งหนึ่งทำให้เส้นขนมจีนของเรากลับมามีชีวิตชีวา นุ่มเหมือนเดิมเป๊ะ โดยที่เส้นไม่เละหรือสุกไม่เท่ากัน เหมือนเวลาเราใช้ไมโครเวฟ ทีนี้เรามาดูเรื่องน่ารู้อีกสักอย่างกันดีกว่าครับ การรู้จักประเภทของเส้นขนมจีนเนี่ย ก็ช่วยให้เราเข้าใจได้มากขึ้นนะ ว่าทำไมบางเจ้าถึงเก็บได้นานกว่า หรือมีเนื้อสัมผัสที่ต่างกัน หลักๆ แล้วขนมจีนในบ้านเราจะมีอยู่ สอง แบบครับ คือขนมจีนแป้งสดที่เราเจอกันบ่อยๆ เส้นจะขาวจั๊วะนุ่ม แต่อาจจะเสียง่ายหน่อย กับอีกแบบคือขนมจีนแป้งหมัก ซึ่งเป็นสูตรดั้งเดิมเลย โดยเฉพาะทางภาคอีสาน เส้นจะออกสีนวลๆหน่อย มีความเหนียวนุ่มกว่า แล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ที่สำคัญคือเก็บได้นานกว่าด้วยครับ พอรู้จักเส้นกันแล้วก็มาถึงขั้นตอนการเก็บที่ถูกต้องกันบ้างดีกว่าครับ เพื่อให้การชุบชีวิตขนมจีนของเราในครั้งต่อไปเนี่ยมันง่ายยิ่งขึ้นไปอีก สรุปง่ายๆเลยนะ ขนมจีนที่เหลือให้เก็บในกล่องหรือถุงที่ปิดได้สนิท แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ถ้าทำแบบนี้จะเก็บไว้กินได้อีกหลายวันเลยทีเดียว แล้วก็จำกฎเหล็กข้อนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ ลวกได้ นึ่งได้ แต่ห้ามเวฟ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปเคล็ดลับทั้งหมดในประโยคเดียวก็คือ การจุ่มน้ำเดือดแค่แป๊บเดียวคือทางออกที่ดีที่สุดในการกอบกู้ขนมจีนค้างคืนครับ ง่ายมาก เร็วแล้วก็ได้ผลแน่นอน แค่นี้เราก็ไม่ต้องทิ้งของอร่อยๆ ไปอย่างน่าเสียดายแล้วนะครับ เอาล่ะ ถึงเวลาสารภาพบาปกันแล้ว ใครเคยจำใจทิ้งขนมจีนแข็งๆ ไปแล้วบ้าง ยกมือขึ้น ไม่เป็นไรครับ ต่อไปนี้ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะ